ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็จริงๆไม่ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ความรู้เพื่อนๆแล้วกัน ผมก็นั่งอ่าน SlideShare ไปเรื่อยๆเลย เขาพูดถึง Microservice กันขึ้นมาเยอะ จริงๆ แล้วมันดังมา สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ จริงๆ ผมก็อยากให้เพื่อนๆที่เป็น developer หรือเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่เนี้ยได้เข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆแล้วกัน คนที่คิดก็คือคุณมาร์ตินฟาวเลอร์ อะไรคือ Microservice นะฮะ ถ้าตอบน้องๆ ถามน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ นี่ก็คงจะตอบได้หลายคำถามนะ เอาที่เขาตอบก็คือเป็นเขาเรียก architectural design หมายถึงอะไร ดีไซน์เชิง architect นะฮะ การการคิดไปการดีไซน์ระบบนะในรูปแบบหนึ่ง ในสไตล์หนึ่งแล้วกันนะนะมันมีหลายสไตล์ฮะกังนัมสไตล์มี rock pop นะ music ก็จะมี อาร์ แอนด์ บี อันนี้เป็น pattern ของ architect คือเราดีไซน์ service กับวาง service กันยังไงฮะเป็นรูปแบบหนึ่ง รูปแบบนี้มีความมีมีคุณสมบัติยังไงมันคือ highly maintainable and testable คือดูแลง่าย test ได้นะฮะ maintain ง่ายนะแล้วก็ test ได้อะไร test ไม่ได้อะไร maintain ไม่ได้ไม่เรียกว่า microservice นะง่ายๆอย่างเงี้ย property ข้อ หนึ่ง ผ่านก่อนอ่าอันที่ สอง ก็คือ loosely coupled คำนี้จะได้ยินบ่อยที่สุดในเขาเรียกโลกของ programming นะ loosely coupled คือทุกคนพยายามจะดีไซน์ออกแบบระบบมาให้ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะ หรือถ้าเกี่ยวเกี่ยวกันอย่างหลวมๆ loosely แปลว่าหลวมนะฮะ loosely coupled คืออย่างหลวมๆนะนะไม่ใช่ service โน้นชิบหาย service โน้นเปลี่ยน logic service นี้เราต้องมาเปลี่ยนตามนี่ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ microservice นะถูกไหมฮะ loosely coupled มีคุณสมบัติข้อนี้หรือเปล่านะต่อไปก็คือ independently deployable แปลว่าอะไร deploy แยกกันได้ deploy แยกกันได้จินตนาการไม่ออก สมัยก่อนเวลาเรา deploy เว็บไซต์เอาง่ายๆ WordPress เนี่ย คุณ deploy เว็บไซต์คุณ deploy แยกกันได้ไหมคือทุกอันเป็นแอปแอปเดียว แล้วก็อยู่ใน repository เดียว code repo เดียว GitHub อันเดียวอ่ะนะอันนี้เรียกไม่เรียก microservice นะฮะนะเพราะเราต้อง deploy แม่งทั้งแพ็คทุกฟีเจอร์ deploy แพ็คเดียวกันหมด อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็คือ deploy แยกกันได้ฮะอันที่ สาม คือ organize around business capability แปลอันนี้ก็แปลตรงตัวเลยฮะนะฮะคือ microservice ต้องมี context ของ business อยู่หมายถึงว่าอะไร เอ๊มันแปลว่าอะไรวะ allow business capability อย่างเช่นเรามีโปรแกรมบัญชีอย่างเงี้ยฮะถูกปะฮะ เราก็มีระบบ membership ถูกปะถูกปะฮะ ระบบ membership คือ business function คือ business capability ความสามารถทาง business เก็บข้อมูลลูกค้า ถูกปะฮะ อันหนึ่งก็คือระบบบิลเก็บข้อมูลบิลนะอันดับสองระบบคิดเงินระบบทำ report นี่ก็แยกเป็นระบบย่อยๆนะฮะแต่ละอันก็ย่อยไปได้อีกนะแต่ทุกอย่างมันก็จะเป็น business ไม่ใช่ระบบ ที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีโปรแกรมเมอร์ชอบระบบอะไรนะ ระบบต่อ Database นี่ไม่ใช่ ไม่มี business context นะถูกปะระบบต่อ Database เอส ดี เค ต่อ Database Library ต่อ Database อันนี้ไม่ใช่ Microservice นะฮะ ถูกปะอันนี้พูดถึงไม่มี business เข้ามาเกี่ยวง่ายๆ ดูว่ามี business context หรือ capability ไม่ดูชื่อมันนะ ชื่อ service ชื่ออะไรฮะ ถ้าชื่อ service ออกมาแนว tech ๆแล้วเนี่ยฮะแล้วก็ไม่มีเขาเรียก capability ของ business ชื่อที่เกี่ยวข้องกับ business function แล้ว ก็คืออาจจะไม่ใช่ microservice ก็ได้ฮะ ข้อสาม owned by small team อันนี้ก็ชาวบ้านชาวช่อง agile มัน agile ทั้งประเทศแล้วฮะตอนนี้โปรแกรมเมอร์หรือว่านักเขาเรียกว่านักเรียนจบใหม่จบไอทีมานี่ถ้าคนถามว่ารู้จัก agile ไหม agile ไหมคนจะชอบถามตอนสัมภาษณ์งานก็ต้องมีความเข้าใจแล้วนะ เพราะอันนี้บริษัทหลายบริษัทเลย ก็ adopt เรื่อง agile เข้าไปแล้ว agile ก็จะมี methodology หลาย Kanban Extreme Programming Scrum ไอที่นิยมกันก็ Scrum เดี๋ยวผมมาพูดถึงอีกรอบหนึ่งในมุมของ Developer นะครับ ว่าไอ้ Scrum สำหรับ Developer มันเป็นยังไงบ้างซึ่งผมไอผมจะใช้ Scrum อยู่ที่ออฟฟิศอยู่นะปัจจุบันนี้ agile agile แบบ Scrum นะนะนะฮะก็คือทำให้มัน owned by small team นะฮะนะฮะถ้า owned by small team ไม่ได้ ถ้าทีมมันใหญ่ไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่ microservice ก็ได้ฮะเราคิดไงถ้ามี property เหล่านี้อาจจะเป็น microservice ก็ได้นะฮะอาจจะมีพวกหลายอย่างเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องดีไซน์ตัวเรื่อง microservice อีกละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้คือไอเดียคร่าวๆเลยฮะถ้าดูรูปมันอ่าอันนี้คือเป็น pattern นะคือมาตรฐานแล้วกันจริงๆ มันมี advanced กว่านี้นะนะฮะแต่นี้มันเป็นสไลด์ของปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นี่เขาไปไหนกันแล้วนะฮะ Kubernetes Mesh Service Istio โอ้เยอะแยะเลยฮะนะ เอ พี ไอ Gateway นี่เอาตอนเอาตอนนี้เอาตอนเริ่มต้นบริษัทอื่นก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะฮะมันจะได้รวมเขาเรียกว่า centralize แต่พอแบบนี้มันจะเป็น single point นะฮะ ถ้า เอ พี ไอ Gateway ตัวที่เราใช้มันไม่ scale นะนะเอามาดูตัวอย่างเขาดูรูปเขาสไลด์เดียวนี้พูดไปกี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้วนะรูปเขานี่ก็มี mobile app เรียก เอ พี ไอ เข้ามานะฮะน้องๆ เพื่อนๆ น่าจะรู้จัก เอ พี ไอ เนาะนะเรียกผ่าน เอช ที ที พี เข้ามา ผ่าน เอ พี ไอ Gateway แล้วเข้าไปที่ตัว Microservice ซึ่งตัว Microservice ตอนนั้นเขาก็มีเขาเรียกอะไร Account Service เนี่ยที่ผมบอกบอกไป Account Service นะฮะ Inventory Service Shipping Service อันนี้น่าจะเป็น e-commerce อย่างเงี้ย และสังเกตดีๆนะฮะ persistent อ่ะผมพูด persistent เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น database อะไรที่เก็บไว้เป็น persist นะเก็บไว้ถาวรนะฮะ ส่วนใหญ่เขาใช้ database เก็บนะ บางคนใช้ file system บางคนใช้ memory store MongoDB ฮะ database แยกกันเลยฮะถือว่ามันจะได้อะไร มันจะได้ loosely coupled highly maintainable สมัยก่อนเราต้อง install ซอฟต์แวร์ใช่ไหม WordPress ต้อง install database เดียวกันเลยนะ พวก e-commerce พวกที่เรามาอะไรนะ Open Cart อะไรต่างๆ พวกนั้นเนี่ยหรือว่าซอฟต์แวร์ที่เราทำในซอฟต์ในเขาเรียกบริษัทเราณปัจจุบันเองเลยเนี่ย ก็ใช้ database ตัวเดียวกัน เพอเพอเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันนะเพอเพอ database เดียวกัน table เดียวกันอีก อันนี้มันไม่ loosely couple นะ ดีไซน์อย่างนี้ผิดเลยนะ validate ง่ายๆดู database ก็แยกกันนะฮะ อ่าฮะ ถูกป่ะฮะ เดี๋ยวว่าพวก bounded context อะไรเดี๋ยวไปคุยพูดปวดหัว เอาง่ายๆ ภาษาบ้านๆเนี่ยฮะ นะฮะ เอาแล้วเวลาจะคุยกันไอ้บางคนนะทำ microservice จริง เอาไอ้ไอ้ไอ้ service เนี่ยมันจิ้ม database ตัวนี้ด้วย อันนี้ไม่ได้นะ loosely couple ผิดตัวเนี้ย นะฮะ ผิดตัวเนี้ย service small team หรือเปล่าอ่าลองไปดู small team หรือเปล่าเนี่ย account service อาจจะมี Scrum team หนึ่งดูเลยนะ อย่างบริษัทผมนี่ก็จะมีทีมเขาเรียกทีม customer อ่ะทีม membership เลยดูแลเรื่อง member profile อะไรอย่างเดียวเลยนะฮะ นะทีมอื่นไม่เกี่ยวเขาดูแลแค่นี้นะ inventory อย่างนี้ก็ทำ inventory อย่างเดียวเลย shipping ก็ทำ shipping อย่างเดียวเลย ก็เป็น Scrum team หนึ่ง Scrum team หนึ่ง Scrum team เดี๋ยวค่อยว่ากัน Scrum คืออะไร แอปใช้ REST ผ่าน เอ พี ไอ Gateway อันนี้ผ่านเปิดเบราว์เซอร์มาผ่าน Facebook ก็เรียกไปที่หลังบ้าน Microservice เรานะ นะเวลามันจะคุยกัน มันคุยกันยังไง ก็ แยกไปอีกทีฮะ อันนี้ Microservice บางคนไปไม่รู้จะแบ่งเขาเรียกอะไรนะ แบ่ง service ยังไงมันเล็กพอหรือเปล่าพี่อย่างเงี้ยระบบสมมุติผมทำระบบอะไรอะ ซี อาร์ เอ็ม นี่ผมแบ่งโมดูลยังไงอะมันยังใหญ่อยู่เลยอะทีมใหญ่นะเนี่ยฮะดู property นี้แล้วก็ถามตัวเองว่ามันตอบตอบทุกข้อหรือเปล่า ถ้าไม่ทุกข้อแสดงว่าดีไซน์นั้นอาจจะผิดก็ได้นะฮะ นะดีไซน์นั้นอาจจะไม่ใช่ microservice ละ เนาะพอเราพูดถึงคอนเซปต์อย่าลืมว่ามันเป็น architectural style แปลว่าเป็นสไตล์หนึ่งนะ microservice เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี tool ไม่เกี่ยวนะฮะ microservice คืออะไรแบบ Kubernetes Docker เนี่ยอันนี้ตอบแล้วต้องตีตีมือเลยนะ มันคนละเรื่องกันนะฮะ อันนั้นเป็น tool เทคโนโลยีกับ tool ที่เราจะมาใช้ฮะ นะแต่ไอเดียนี้ไอเดีย main idea นี่คือเนี้ยฮะ main idea แค่นี้ง่ายๆนะฮะ อันนี้เขา compare อ่า อ้าวแล้วอย่างเก่าที่เราทำอยู่ทุกวันนะบริษัทเก่าๆที่เขาใช้ซอฟต์แวร์เบลเริ่มเบลเลอร์ ที่ทำงานอยู่อะเขาเรียก monolith นะฮะก็คือแพ็คทุกอย่างรวมกันไปเลยนะฮะ layering ของซอฟต์แวร์หรือเขา break down ของ system component อ่ะเขาแตก component ของเขาเป็นแนวนี้ อยู่อ่ะเขาเรียก presentation business logic data access นี่เขาเรียกว่า traditional style นะผมเรียกกังนัมสไตล์เนี่ย สมัยก่อนผมเนี่ยผมอยู่กับเนี่ยเลยสิบปีที่แล้วนี่ผมอยู่กับเนี่ย นะผิดไหมไม่ผิดนะฮะ นะฮะมันเป็นสไตล์เนาะนะไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะ บอกว่าอันนั้นดีกว่านี้ อันนี้ดีกว่านั้นไม่ใช่นะฮะอันนั้นไม่จะเป็นเขาเรียกว่า ง่ายไปนะง่ายไปถ้า compare อย่างนั้นไม่ได้มองหลายมุมนะฮะการเป็นจริงๆไปเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีใหม่กว่าไม่ใช่ดีกว่านะฮะมันขึ้นอยู่กับงานสถานการณ์นะฮะ ทำ microservice อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบดีกว่า monolith นะฮะบางเคสก็ไม่ได้ดีกว่านะฮะบางอย่างมันก็ดีกว่านะฮะ ครับไม่งั้นเขาก็ทำกันหมดแล้วนะฮะไม่งั้น WordPress ก็คงทำเป็น microservice กันแล้วนะฮะ ถูกป่ะฮะพอเราเป็นเวลาเราเป็นเด็กจบใหม่เรามองภาพอาจจะไม่ออก เห็นอะไรไหมอันนั้นดีกว่านี้อ่าสมมติบอก framework P programming นะ พี เอช พี ดีกว่า Node.js Node.js ดีกว่า พี เอช พี Java ดีกว่า C Sharp อย่างเงี้ยพวกถ้าถ้า compare อย่างงี้ มันเขาเรียกอะไร มันตื้นไปอ่าผมว่าจะพูดแรงนะโอ้ ตอนนี้ใส่ลมสุดนะพอผมฟังเงี้ยสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์น้องมาทำงานแล้วพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า มันเขาเรียกว่าตื้นเขินเกินไปแล้วคุณมีประสบการณ์แล้วคุณมองโลกกว้างแล้ว ขึ้นมาอยู่ bird eye view แล้วคุณจะเห็นว่ามันไม่ได้ดีเดอะไรกว่ากันขนาดนั้นฮะแต่เราต้องรู้ไว้เพราะมันเป็นเทรนด์ของโลกนะฮะบริษัทอื่นเขาใช้งานเขาก็ถามคุณว่าคุณทำได้ไหมเพราะเขา break down อย่างเงี้ยเขาไปช่วย improve business เขามันเร็วขึ้นทำอย่างเงี้ยมันเออมัน agility ดีขึ้นแต่บางเคสก็ไม่ใช่ฮะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยฮะไม่งั้นสิบปีที่แล้วก็น่าจะมีคน invent เรื่อง microservice ได้แล้วใช่ไหมฮะ จริง ๆ แล้วมีคน invent ตั้งนานแล้วเขาเรียกสา service oriented นะฮะกับแบ่งทุกอย่างเป็น component แต่คราวนี้เขาบอกว่าเอ้ยมันยังเร็วไม่พอนะฮะ ก็อยากให้เป็น breakdown เล็กกว่านั้นนะฮะ monolith มายุค สอง generation สอง ก็คือ service oriented ที่ผมพูดไปเนาะแบ่งทุกอย่างก็เป็น component <coughs> component ยังมีเขาเรียกว่า ไม่ loosely couple กลับไปดูสไลด์แรกนะฮะ นะฮะเราดีไซน์เพื่อเนี้ย แต่หลายเขาเรียกหลายไอ้ service oriented นี่มันมีเขาเรียก dependency กันเยอะแยะ dependency คือ กูต้องการมึงอะถ้ากูไม่มีมึงกูใช้งานไม่ได้ dependency เยอะแยะ แล้วก็ดีไซน์ เขาเรียกว่ามันใหญ่ฮะระบบหนึ่งก็ใหญ่ เขาบอก เขาเรียกแตกย่อยไปอีกเขาเรียกแตก เอส โอ เอ ไปนี้ก็จะเหลือ microservice นะฮะ ทุกอย่างก็คือเป็นไมโครและเล็กลงนะ dependency น้อยลง database ก็ใช้ได้หลากหลายขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้ เป็น Oracle ต้องเป็น Oracle ทั้งยวงเงี้ยไม่ใช่นะฮะ สมัยก่อน Service Oriented นี่ก็ rely on เขาเรียก สมัยก็มี Oracle Fusion อะไรพวกนี้ Service Bus อะไรเยอะแยะเลย นะฮะ ซึ่งมันเป็น software pack แม่งตัวใหญ่มาตัวเดียวกันอะซึ่งมัน <laughs> มันไม่ต่างอะไรกับ monolith เลย แล้วมันก็ไปแค่ไปเรียกเขาเรียกไปเรียกไอ้ service ไอ้ component ต่างๆ ที่ install ใน infrastructure เดียวกัน ถูกไหม install ใน infrastructure เดียวกันก็เป็น dependency แล้วนะครับ ถูกไหมฮะ ซึ่งพวกนี้จะถูกแก้ปัญหาด้วย microservice ก็ deploy แยกกันได้เนาะเพราะมันต้อง deploy เขาเรียก แยกกันอะ independently deploy เนาะแต่ว่า d deploy พวกเนี้ย service oriented นี้มันก็ยังมี dependency กันอยู่ ยังต้อง stop นู่นต้อง stop นี่ database ตัวนี้ไป impact อัปเดตเวอร์ชันนี้แม่ง impact อันเนี้ย ข้อดีมันคืออะไรมั่ง enable continuous delivery หมายถึงว่า automate deploy แล้วเนาะ <coughs> นะครับ จะ deploy เมื่อไหร่ก็ได้ deploy อย่างต่อเนื่องเนาะจะทำ deployment ทีของ monolith นี้โอ้โหทำเขาเรียกอะไร change request ทำ process กันวุ่นตับเลยฮะ จะแก้เทคตัวเดียวนี้แม่งจะกระทบทั้งระบบเลยนี่นะฮะ อันนี้เรียกว่าไม่ใช่ microservice ละ ทีมทีมหนึ่งที่เขา operate microservice อยู่ตัวหนึ่งเขาทำคล่องตัวมากกว่าเนาะนะคนเยอะก็เทอะทะฮะ <coughs> อันนี้จะคล่องตัวก่อน แล้วถ้า service เล็กพอจำนวนคน Scrum team เราไซส์กำลังเหมาะสมเนี่ยมันจะพาไปได้เร็วมากเลยนะฮะ improve fault isolate isolation ครับมีบางอย่างบางทีมบาง service แม่งมีปัญหา มันแค่ improve นะ มันแปลมันแบบแก้ปัญหานะฮะ improve ดีขึ้น สมมติว่า service microservice นี้ตัวนี้ตายมันไม่ไม่ถ้าเรา loosely ครับ couple ไอ้ตัว service แล้วเนี่ย ตัวนี้มันไม่ไปไม่ไปกระทบตัวอื่นนะ database ของอ่ะสมมติ inventory ตาย เรายังใช้สมัครสมาชิกได้อยู่ ลูกค้ายังสมัครสมาชิกได้อยู่ แต่อาจจะเข้าไปใช้งาน inventory service inventory หรือ shipping shipment อะไร microservice ตัวนั้นไม่ได้แค่นั้นเอง eliminate any long term commitment แปลว่าเราไม่ถูกไอ้ล็อกดาวกับเทคโนโลยีที่เราต้องใช้ไปตลอดชีวิต ซอฟต์แวร์มันใหญ่แล้วมันแก้ยากเนาะสมัยก่อนใช้อะไรนะ Java Struts มานะ สมมตินะ โอ้โห Spring เพิ่งมาเว้ยแม่งดีกว่าเยอะเลย แม่งแต่แอปกูทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ได้เป็น Microservice นะแล้วเป็น Monolith นะ เปลี่ยนแม่งยากมาก ถูกปะแปลว่า eliminate long term แปลว่าเราเปลี่ยนเป็นใช้เมื่อไหร่ก็ได้ฮะ ผมอยาก Java พรุ่งนี้เป็น Node.js เลยก็ได้ ถูกปะฮะ มันเล็กแล้วก็การ change นั้นมันใช้ effort น้อยกว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นใช้ effort น้อยกว่า กูไม่ต้องแก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแอปนะฮะ Microservice กูเป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ของแอป ของใหม่ๆมาใช้สายเปลี่ยนเขาจะชอบกันฮะ สายเปลี่ยนฮะ MongoDB มาแรงเลิกใช้ MySQL ดีกว่านะเอาให้เหมาะกับงานแล้วกันนะครับเพราะมันไม่ใช่ได้มันไม่ได้ cool ไม่ได้ชิคนะฮะ มันคือเวลาเราดีไซน์ผม architect ทำ architect มาสิบปีก็คือมองภาพแล้วว่าเอ้ยเวลาดีไซน์อะไรที่มันเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีหรือว่า tools เทคโนโลยีอะไรมัน fit กับ requirement ของ business เขามั่งนะครับว่าแต่ละคนมี context ไม่เหมือนกัน เพราะมัน apply ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะนะฮะบางทีเราเสี่ยงตายกับ open source อย่างเงี้ยนะฮะ open source update monthly daily fix bug แม่งไปดูเลขด้านหลังนี่โอ้โห สี่พัน กว่าอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าเลข versioning ไอ้เลขสุดท้ายคือมันจะเป็นเลขไอ้ตัว minor change อะที่เป็น fix bug นะฮะ bug fixing เพราะนั้นเราต้องดีไว้ตัวนั้นเราเรา operate ไหวไหมฮะ ถ้ามุม architect เขาจะมองมองเขาเรียกมองภาพนี้ operation ด้วย process ด้วยนะฮะ ไม่ใช่กับโอ้โห อะไร cool นี่กูกระโดดไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะนะฮะช้าก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ช้ากว่าเขาตลอดนะฮะ <coughs> จนมันสอบผม <coughs> บางคนกระโดดไปเวอร์ชันศูนย์จุดนะฮะ ยังไม่ได้ จี เอ ด้วย จี เอ คือ General Availability นะฮะ ยังเป็น beta อยู่กูแม่งสายลองนะฮะ แต่ถ้างาน production งาน serious แล้วมันก็ลองไม่ได้นะ จะไปลองงานเล็กๆก็ได้ ซึ่งอันนี้ Microservice มัน allow ให้ทำ มัน allow ให้ทำ เรา experiment ได้นะฮะ นะฮะเขาบอก eliminate ก็คือไม่มี long term commitment กับ MySQL เวอร์ชันนี้อ่า หรือว่าต้องเป็น อาร์ ดี บี เอ็ม เอส เป็น Key Value NoSQL ไม่ได้อย่างเงี้ยมัน search Elasticsearch ไม่ได้ หรือเป็น Cloud Storage ไม่ได้เป็น Firebase ไม่ได้ไอ้พวกนี้มันกำจัดออกให้นะ โอ้โหข้อดีเพียบงั้นย้ายเลยพรุ่งนี้ดีกว่า ใจเย็นฮะก็ดูนี้ก่อน <laughs> ผมว่าเวลาจะใช้อะไรอ่านข้อเสียมันด้วยนะฮะอย่าเขาเป็นนักฝันฮะ โลกอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เป็นโปรแกรมเมอร์นี่ แต่จริงๆ โปรแกรมเมอร์หลายคนเป็นพวกมองโลกในแง่ร้ายนะ Microservice จริงๆ ก็ทำให้น้องๆในทีมที่เขาเรียกเป็นพลังใหม่แล้วกัน เขาไปสัมมนามาบอกพี่โอ้โห ผมไปเรียนรู้เรื่องนี้มาผมอยากทำจริงๆ แล้วก็ Microservice นี้ จริงๆ คุณทำ service เดียวกันแต่คนละ stack กันเลยก็ได้นะ เข้าใจให้ลึกแล้วก็เวลาตัดสินใจมันจะได้ไม่พลาดครับพอพลาดไปแล้วมันจะไปยาวเลยนะ <coughs> อ่ะมาดูข้อเสีย นะฮะแต่ก่อนเราเคยดูแล service เดียวใช่ไหมคราวนี้มัน break down สมมติอย่าง service ใหญ่ๆอันหนึ่งอาจจะแบ่งได้เป็นร้อย microservice อย่างเงี้ย พวกเนี้ย ปวดหัวตับเลยฮะ operate ยากนะ source นะฮะจินตนาการว่าแต่ก่อนเรามี GitHub อันเดียวใช่ไหมสมมติใช้ GitHub manage repo เดียว repository ของ source code อันเดียว นะสมัยมี microservice นี่กูมีเพิ่มมาอีกร้อยเลย ต้อง operate ไอตัวนั้นร้อยอันนะฮะ submit code โน่นนี่อ๋ออันนี้ branch นี้อันนี้ branch นี้ถ้าคนทำหลายหลาย microservice ก็จะปวดหัวนิดนึง แล้วประเด็นก็คือ <coughs> เขาเรียกไอตัว ทีม ที่ operate นี้ก็จะต้องมีเขาเรียกว่า maturity อันนิดหนึ่งก็คือมีความเข้าใจแล้วก็จะบริหารจัดการ source code ยังไงฮะ แล้วก็ deployment ยังไง เยอะอย่างเงี้ยนะจะมาทำ plan work deploy ทีละ microservice เนี่ยไม่ได้แล้วฮะ ต้องทำ automation อย่างเดียวนะฮะนะครับผมจากหนึ่งเป็นร้อยนะฮะบางคนเป็นพันนะ deployment complexity นะฮะมันแน่นอนมี แต่นี่เขาก็มีแก้ไปแล้วฮะก็ไป automate deploy ฮะ automate deploy แปลว่าให้มัน deploy แบบ auto ฮะไปทำไป pipeline ใช้ Jenkins Cloud Deployment Terraform อ่า Ansible นะ deploy ทั้ง infra deploy ทั้ง code Docker image อะไรเยอะแยะ เดี๋ยวผมพูดถึงถัดไป detail อันนี้ภาพ ดูภาพกว้างไปก่อนนะ นะฮะแล้วก็ resource แน่นอนนะฮะ เนี่ย sometime ก็บอก sometime increase memory consumption ก็คือมันก็กิน mem เยอะขึ้นเพราะมันแยกกันนะครับเหมือนเรา dup อะ dup ไอเขาเรียกไอ ฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ไอที่มันสมัยก่อนมันยัดยัดแพ็กอยู่ด้วยกัน แล้วมันทำให้เขาเรียกว่ามัน มันไม่ loosely couple อ่ะ มัน dependency กันสูงๆเงี้ย เราแยกกันเพราะนั้นความที่ต้อง trade off ต่อมาแล้วคือไอ้ resource มันก็กินเยอะขึ้นนะฮะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องเยอะขึ้น database ก็ต้อง split ออกไปนะ เขาเรียก benefit ที่มันได้กลับมาเนาะก็ไปเปรียบเทียบกันดู con มันจะมีเยอะกว่านี้นะฮะ จริงๆ ผมพูดไม่หมดเขามี พออ่านพวกนี้แล้วก็ไปอ่านเขาเรียก journey เขาเรียกอะไรนะ Microservice Journey ของแต่ละบริษัทใหญ่ๆเรื่อง Netflix เขาเจอปัญหาอะไรมั่ง Facebook หรือว่าบริษัทใหญ่ๆ ดังๆ เขามี Airbnb เขามาเขียน article กันเยอะ เพราะนั้นเราจะดู Pro and Con ผมก็ต้องไปอ่านทำ research paper เพื่อไปเสนอว่าจะไปขายของอะ่ะ เฮ้ย เปลี่ยนมาใช้ Microservice เถอะ ฮะผมก็ต้องไปนั่งอ่านในพวกนี้ Pro and Con Pro and Con อยู่นี่แหละฮะนะฮะจนสุดท้ายเราได้ตรงกลางแล้วว่าไอ con เนี่ยคือข้อเสียเราแก้ได้แก้ยังไง สมมุติเราตอบได้หมด แล้วมันดีกว่าไอ้ที่เรา manage ใช้ monolith นี้เราก็ไม่ต้องรอครับ ก็ลุยกันเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยากจะเขาเรียกเอาไอเดียของ developer แล้วก็ architect มาเยอะเพื่อใส่ไป เราจะได้มี capability สูงๆหมายความสามารถของคนไทยเด็กไทยที่จบใหม่โปรแกรมเมอร์จะได้มีsense เรื่องนี้เยอะๆ เพราะว่าไอ้นี่มันบางทีมันไม่ได้เทคโนโลยีมันไม่ได้สอนนะฮะ มันคือประสบการณ์ที่เราเจอปัญหาที่เจอสอน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรอให้ทำมา สิบแปด ปีของคุณฟังคอนเทนต์ผมเนี่ย คุณได้วันนี้เลย พรุ่งนี้คุณไปสัมภาษณ์งาน คุณจะเห็นภาพแล้วคุณ visualize คนที่ interview คุณได้ คุณตอบได้ว่ามันข้อดีข้อเสียไงชี้ให้เขาเห็นได้ ซึ่งผมอาจจะช่วยคนที่จบใหม่ไม่ว่าคนทำงานปัจจุบันนี้เองนะฮะ บางอย่างมันมี con เขาเรียกว่าอะไรเข้าใจ concept ที่อาจจะไม่ถูกต้องนะอะไรที่มันลึกเกินไปผมจะย่อยให้มันง่ายหน่อยนะผมว่าจะพูดภาษาอังกฤษปนไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสไลด์เขาเป็นของ developer ส่วนใหญ่มันเป็นที่ดีนะ มันเป็นภาษาอังกฤษหมดอะเออ ถ้าคุณไม่อ่านภาษาอังกฤษมันก็จบแล้ว ไม่ต้องเป็น developer แล้วฮะ ผมว่าน่าจะเป็นไปเขียนหนังสือดีกว่า เพราะภาษาอังกฤษคือภาษาแทบจะสากลของ developer แล้ว คุณจะต้องไปอย่าลืมนะฮะ tool ที่สำคัญที่สุดคือ Google กับ Stack Overflow คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันนะฮะ แล้วคุณต้องอ่านรู้เรื่องฮะโปรแกรมเมอร์ที่ได้เงินเดือนเยอะ และมี benefit มากกว่าคือโปรแกรมเมอร์ที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนะฮะ นะฮะ นะฮะคุณอาจจะไม่เห็นความสำคัญนะฮะ แต่พอผมพอคุณจบมาคุณทำงาน แปดเก้าปีแล้วมันไม่ก้าวหน้าสักทีเพราะอ๋อมันมาตันเรื่องภาษานี่logic โอ้โห กูนี่ optimize memory เจ วี เอ็ม ไอ้กูเข้าใจเรื่อง memory cycle garbage collection กูแม่งโคตร deep เลยนะฮะ แต่ไปสื่อสารกับเขาเรียกโปรแกรมเมอร์ทั่วโลกไม่ได้เนี่ย นะไป contribute ให้คนอื่นฟังไม่ได้ เพราะเรื่องการสื่อสารคุณไม่แข็งแกร่งพอนะผมอยากให้พัฒนาไปด้วยกันเลยนะไม่งั้นเสียเปรียบชาวบ้านเขานะ แล้วก็โปรแกรมเมอร์มันไม่ทำงานที่ไทยที่เดียวนะนะมันสามารถทำออนไลน์ได้ทั่วโลก ช่วงนี้ติดโควิดกัน นะฮะมีคนโรคโควิดมานะ แต่ บริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ที่เขาอย่างเช่นไอตัวคนทำ WordPress นะฮะเขาก็ work from home มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ มันทำออนไลน์หมดนะฮะ แล้วถ้าคุณพูดได้ดีมากพอคุณก็ทำต่างประเทศนะฮะ มีคนไทยหลายคนนะฮะที่นั่งอยู่บ้านเนี้ยนะปัจจุบันเนี้ยนั่งอยู่กรุงเทพนั่งอยู่เชียงใหม่เงี้ยกำลังทำงานส่งบริษัทฝรั่ง international บริษัทซอฟต์แวร์ดังๆหลายเจ้านะฮะมีคนทำอย่างนั้นอยู่ผมก็รู้จักประมาณ สองสาม คนที่ทำอย่างนั้นอยู่ ไม่จะเป็น outsourcing หรือว่าทำงานในบริษัทเขาเองเลยนะฮะ นะฮะทำเป็นฟรีแลนซ์แต่เป็นพนักงานประจำแต่ทำงานออนไลน์ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษสำคัญมาก แล้วผมก็อาจจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ไปด้วยเนาะนอกเหนือจากเรื่องเทคนิคแล้วอยากแชร์เรื่องชีวิตไปด้วยนะฮะ วันนี้เอาประมาณนี้ สามสิบ นาที ได้สองสไลด์ <laughs> กูจะไปจบไหมเนี่ย ไม่มีกี่สไลด์วะเนี่ย โอ้โหสามสิบสาม สไลด์ยาวไปพี่น้องนะฮะ ครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ ขอบคุณครับ